สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคดีพลิกญาติฝ่ายหญิงซัดกลับทหารสิบโทโพสต์หลอกแต่งงานเจ็ดวันฮุบสินสอด เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ข้อความว่าอยากจะเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นปียันตอนนี้ผมได้คบกับผู้หญิงคนหนึ่งได้ตกลงคบกันจนมีอยู่วันหนึ่งได้ตกลงแต่งงานพอแต่งงานได้เจ็ดวันเท่านั้นนางได้ขาดการติดต่อมาสักพักหนึ่งพอติดต่อได้คือบอกอยู่ไปไม่มีความสุขสุดท้ายผมโดนเทเหรอวะเนี่ยคือยังไงจนผมได้ไปเคลียร์ที่ทำงานเขาผมก็ได้คำตอบเดิมกลับมาคือเลิกฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับส่วนท่านใดอยากแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับผมอยากเห็นความคิดหลายๆท่านว่าเหตุการณ์นี้ควรทำอะไรพร้อมทั้งโพสต์รูปภาพแต่งงานกับหญิงสาวรายดังกล่าวซึ่งต่อมาสำนักข่าวดังก็ได้ลงพื้นที่ไปยังค่ายทหารแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีพบกับสิบโทสุธาอายุยี่สิบแปดปีซึ่งเป็นทหารยศนายสิบที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่โดยนายสุธาได้เอารูปงานแต่งงานและรูปบรรยากาศต่างๆภายในงานมาเปิดเผยให้ผู้สื่อข่าวได้ดูพร้อมการ์ดงานแต่งที่ระบุว่าสิบโทสุธาสมรสกับนางสาวศศิวิมลเมื่อวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้าเมษายนสองห้าหกหกโดยจัดที่บ้านของฝ่ายหญิงในอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์จากการสอบถามสิบโทสุธาบอกว่ารู้จักกับฝ่ายหญิงผ่านแอปพลิเคชันหาคู่โดยมีการแชทหาและขอเบอร์โทรคุยกันจากนั้นก็ได้มีการนัดและตนเองก็ได้ไปเล่นที่บ้านของฝ่ายหญิงแต่พอนอนค้างคืนเช้ามาทางญาติของฝ่ายหญิงบอกว่าให้เอาผู้ใหญ่มาคุยเพราะตนเองทำผิดประเพณีของทางบ้านเขาตนจึงโทรหาพ่อเพื่อมาคุยและทำการมั่นหมายกันไว้สิบโทสุธากล่าวต่อว่าโดยแม่ของฝ่ายหญิงบอกว่าเรียกค่าสินสอดเป็นเงินสองแสนทองสองบาทซึ่งได้คุยและตกลงกันไว้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกหกแต่พอผ่านมาประมาณสิบห้าวันแม่ฝ่ายหญิงร้องขอมาแต่งงานก่อนได้หรือไม่โดยเรียกค่าดองหนึ่งแสนทองหนึ่งบาทตนเองก็เอะใจว่าทำไมเร่งรัดขนาดนี้เหมือนจะขายลูกกินเลยสิบโทสุธายังบอกอีกว่าหลังจากนั้นก็โทรมาเอาเงินเพื่อไปซื้อทองและเตรียมจัดงานตนเองก็รีบโอนให้พอถึงวันที่แห่ขบวนขันหมากไปบ้านเจ้าสาวก็แปลกใจว่าจัดงานแต่งทำไมไม่มีญาติหรือคนในหมู่บ้านมาร่วมงานเลยมีแต่คนที่สนิทและเป็นญาติอย่างเดียวงานพิธีทุกอย่างจะทำเร็วมากรวมทั้งนับเงินสินสอดขนาดช่างภาพที่ตนเองเตรียมมาทำงานก็ยังถ่ายภาพไม่ทันและคนในงานรวมทั้งญาติๆของตนเองก็ยังสงสัยและคิดว่าผิดปกติมากในงานแต่งของตนเองสิบโทสุธาบอกว่าแต่หลังจากที่ตนเองได้แต่งงานเสร็จแล้วอยู่กินกันประมาณหกวันฝ่ายหญิงก็เริ่มเงียบจากนั้นกลับไปทำงานก็ได้ตามไปถึงที่ทำงานที่เขาทำซึ่งเขาเป็นผู้ช่วยพยาบาลของโรงพยาบาลชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพพยายามถามและพูดคุยถึงสาเหตุแต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมพูดด้วยเอาแต่เงียบแล้วเดินหนี สิบโทสุธาจึงโพสต์ข้อความสอบถามรวมทั้งพ่อกับแม่และพี่น้องของตนเองก็บอกว่าถูกหลอกเอาเงินค่าสินสอดแน่นอนจากนี้จะแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาหลอกลวงและจะฟ้องเงินที่ได้เสียไปกับการจัดงานแต่งงานและเงินค่าดองรวมๆกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทและเงินส่วนตัวที่ได้ไปกู้มากับพ่อเพื่อเอามาแต่งงานและหวังว่าจะสร้างอนาคตกันแต่กลับมาถูกหลอกแบบนี้ก็รู้สึกเสียใจมากถามว่ารักไหมก็รักแต่เจอแบบนี้รักแค่ไหนก็ขอตัดใจดีกว่าซึ่งล่าสุดสำนักข่าวดังรายงานว่าเมื่อสอบถามข้อเท็จจริงกับแม่ฝ่ายหญิงที่ตำบลบ้านบัวอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์พบนางสุพัฒน์อายุ สี่สิบเก้า ปีแม่ฝ่ายหญิงเล่าว่าลูกสาวไปรู้จักกันกับฝ่ายชายที่ไหนไม่ทราบแต่ฝ่ายชายมาหาที่บ้านถึงขั้นมาอยู่กินด้วยกันนานกว่าสองเดือนญาติจึงถามว่าจะเอายังไงสุดท้ายตกลงจะแต่งงานกันแม่ไม่ได้ห้ามก่อนจะมีการจัดงานแต่งตามประเพณีการที่ฝ่ายชายบอกว่าลูกสาวเทงานแต่งหรือหลอกให้แต่งงานไม่ถูกต้องเพราะได้มีการจัดงานอย่างสมเกียรติชาวบ้านมาร่วมงานแต่งเป็นจำนวนมากมีดนตรีมีฉลองน่าจะดีกว่างานแต่งอีกหลายคู่ในหมู่บ้านเท่าที่ทราบฝ่ายชายชอบทำร้ายลูกสาวซึ่งอาจจะเป็นมูลเหตุที่ทำให้ลูกสาวไม่สนใจประกอบกับลูกสาวเป็นคนไม่พูดขณะที่นางไออายุ ห้าสิบเอ็ด ปีป้าฝ่ายหญิงเล่าว่าจะเทงานแต่งได้อย่างไรจัดเครื่องเสียงงานแต่งครบจัดที่พักให้ฝ่ายชายที่เดินทางมาจากจังหวัดสิงห์บุรีอย่างดีหลังแต่งเด็กก็อยู่กินกันตามปกติแต่ฝ่ายชายทำงานที่จังหวัดชลบุรีส่วนฝ่ายหญิงทำงานที่กรุงเทพตอนแรกตกลงค่าสินสอด หนึ่งจุดห้า แสนทองสองบาทแต่เจ้าบ่าวขอไปแต่งเดือนสิบสองแต่ได้มีการเลื่อนแต่งลงมาจึงลดสินสอดเป็น หนึ่งแสน ทองหนึ่งบาทหมูหนึ่งร้อยโลเหล้าสองลังเบียร์สองลังน้ำส้มสองลังตามประเพณีของคนที่นี่ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นๆฝ่ายเจ้าสาวเป็นคนจัดการทั้งหมดยอมรับว่าแปลกใจหลังเสร็จจากงานแต่งงานญาติฝ่ายชายขอสินสอดคืนพวกตนจึงบอกว่ามีค่าใช้จ่ายหลายอย่างกับเงินเพียง หนึ่งแสน บาทแทบไม่พอค่าใช้จ่ายแล้วส่วนกรณีฝ่ายชายจะแจ้งความอะไรทางเราไม่กลัวเพราะเราทำถูกต้องทุกอย่างด้านนางสุภาพอายุ หกสิบแปด ปีชาวบ้านที่ไปร่วมงานแต่งเล่าว่าได้ไปร่วมงานแต่งกับเขาด้วยจัดใหญ่พอสมควรถ้าเปรียบเทียบกับเงินสินสอด หนึ่งแสน บาทถือว่าสมเหตุสมผลเงินไม่เหลือไม่ขาดขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ